สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ดาวดีรู้จริงเรื่องดวงนะฮะและก็คราวนี้ก็จะมาพบกันในดาวดีเลขเด็ดประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเมื่องวดที่แล้วบังเอิญผมสุขภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เลยไม่ได้อัดและแต่ว่าไปอัดในช่องอื่นก็เข้าตรงๆในห้าเจ็ดนะฮะ แต่งวดนี้ผมดูดาวไว้แล้ว โดดเด่นหลายดวงนะครับและก็มีความเป็นไปได้สูงมาก เอาออกมาก่อนตามแนวทางของผม เอาออกแล้วจะใส่ให้ทีละทีละทีละดาวนะทีละดวงนะครับ เอาลบสักหน่อยพวกที่ไม่ต้องการแล้ว เอาดวงแรกก่อนเลยนะครับ ดวงแรกนี่ เขามาอยู่ในราศีมีนโดดเด่น นะฮะเป็นดาวธาตุนะเป็นดาวต้นธาตุน้ำมาอยู่กลปลายธาตุน้ำอยู่ และอยู่ในราชาแห่งฤกษ์นะฮะอันนี้ ดวงแรกเลย ส่วนดาวนี้เป็นดาวเกษตร จัดไว้ทางด้านหน้าดาวพฤหัสห้าเป็นเกษตรอยู่ในราศีธนู ส่วนดาวศุกร์หก ตอนนี้อยู่ในราศี กรกฎ อยู่ในราชาแห่งฤกษ์เหมือนกันราชาฤกษ์ราชาฤกษ์ทั้งคู่จับมาคู่กันไว้เลยนะครับ ห้าสองหก เคยออกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ตรงๆไม่ต้องกลับ เลยนะครับ เอาดาวเกษตรมาอีกดวงหนึ่ง สองกับเจ็ดคู่นี้รวมกันได้เก้า เรียกว่า นวพลหมายถึงกำลังทั้งเก้า นะครับไหนๆก็เก้าก็เอาเก้ามาเอามาไว้ให้เป็นเก้าซะด้วยกัน ห้ากับสี่ก็เป็นคู่นวพลเหมือนกัน หกกับสามเป็นคู่มิตร นะฮะ อันนี้ รวมกันแล้วได้เก้าหมดเลย มีความหมายคือดาวดาวสามอยู่ในราศีเมษอยู่ในจุดที่ดีนะฮะ เป็นเกษตรนี่ก็เกษตร ดาวนี้เป็นอุจจาภิมุข นี่เกษตร นี่ก็ราชาฤกษ์ราชาฤกษ์นะครับเพราะนั้นจับดูที่มาอยู่ตำแหน่งที่ดีๆ ส่วนดาวนี้ เรียกว่าดาวที่ให้คุณในราศีพฤษภ ดาวราหู ระยะหลังนี่เดินแรงมากนะฮะ ในชุดพวกเว็บไซต์ออนไลน์ทั้งหลายดาวแปดมากระฉูดเลยนะฮะตอนช่วงนี้แรงมากนะฮะก็ยังดูดีอยู่นะครับก็มี อย่างนี้นะฮะ แปดสองเจ็ด รวมกันสิบเจ็ดกำลังของดาวพระพุธ นะครับหมายถึงการสื่อสารการทำธุรกิจการค้าอะไรการเจรจาความได้หมดนะฮะดีหมด ห้าสองหก สิบสามดูเหมือนจะไม่ดีแต่มันก็ไม่เร็วเพราะมันรวมแล้วได้สี่อันนี้ก็ สิบสี่กำลังพระพระจักรพรรดิอันนี้พวกตรงนี้เราดูดีนะฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะไม่พูดเยอะเพราะเจ็บคออยู่ นะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับวันนี้ผมสุนาเสมลาก่อนสวัสดีครับ